สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมธุรกิจโลจิสติกส์ในไทยนะคะ มีข้อมูลน่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งแนวโน้มปี สองพันยี่สิบห้า การลงทุนล่าสุด แล้วก็นโยบายภาครัฐที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงภาพรวมปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเอ่อมีการคาดการณ์กันว่ารายได้ของผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยน่าจะโตได้สักประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็จะไปแตะๆเท่าๆเก้าแสนล้านบาท แต่ว่าถ้าเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่โต ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่เอ่อชะลอตัวลงนิดหน่อย
อ๋อค่ะ ชะลอลงเพราะอะไรคะ
ปัจจัยหลักๆ เลยก็มาจากเศรษฐกิจโลกครับ ที่ยังดูอืมชะลอชะลออยู่ แล้วก็มีเรื่องขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็มีเรื่องกีดกันทางการค้าที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ พวกนี้กระทบการขนส่งหมดเลย
เข้าใจเลยค่ะ ภาพใหญ่เหมือนจะชะลอลง แต่ถ้าดูเรื่องการลงทุนล่ะคะ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยเหมือนจะยังดีอยู่ใช่ไหมคะ เห็นว่ามีเปิดกิจการใหม่ด้วย
ใช่ครับ ข้อมูลล่าสุดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็ยังถือว่าคึกคักนะครับ กิจการใหม่เปิดเพิ่มขึ้นตั้ง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
โห เกือบ แปดเปอร์เซ็นต์
อันนี้น่าสนใจมากครับ เดือนเดียวเนี่ยมีเข้ามามากกว่า สองพัน ล้านบาทเลย
สองพัน ล้าน เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ เน้นไปที่กิจกรรมพวกบริหารจัดการขนส่ง แล้วก็คลังสินค้าครับ ที่น่าสนใจคือมาจากเอ่อ เนเธอร์แลนด์แอนทิลส์อันนี้อาจจะเกี่ยวกับโครงสร้างการลงทุนหน่อย แต่ที่ชัดๆก็คือจีนกับกัมพูชา อันนี้สะท้อนเรื่องการเชื่อมโยงในภูมิภาค การค้าชายแดนอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ ค่ะ การลงทุนแบบนี้ก็ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีกับทิศทางของ บี โอ ไอ ที่อยากจะเอ่อผลักดันอุตสาหกรรมเป้าหมาย ดึง เอส เอ็ม อี เข้ามาใน supply chain โลกเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ บี โอ ไอ เขาก็สนับสนุน ห้า อุตสาหกรรมแห่งอนาคตอยู่แล้ว พวก อี วี Semiconductor Digital
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เอ่อต้องการโลจิสติกที่แบบประสิทธิภาพสูงมาก ๆ แล้วก็มีมาตรการช่วย เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับ ให้เข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ ๆ พวกระบบอัตโนมัติ ดิจิทัล ใช้แนวคิด Smart and Sustainable Industry อะไรแบบนี้ครับ เพื่อให้แข่งขันได้
ดีจังเลยค่ะ แล้วนอกจากเรื่องลงทุน นโยบายรัฐ มีเทรนด์อะไรที่กำลังมาแรงๆ ในวงการโลจิสติกส์ตอนนี้บ้างคะ
อืม มี สอง เทรนด์ที่ชัดมาก ๆ เลยครับ หนึ่ง คือ Green Logistics หรือ Logistics สีเขียว
อ๋อ เรื่องความยั่งยืน
ใช่ครับ อันนี้ทั่วโลกให้ความสำคัญมาก ผู้ประกอบการไทยก็ต้องปรับตัวกันเยอะเลย
ค่ะ แล้วอีกเทรนด์ล่ะคะ
อีกอันคือ Logtech ครับ คือการเอาเทคโนโลยีมาใช้ใน Logistics
Logtech
ครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน มีตั้งแต่ใช้ เอ ไอ ช่วยวางแผนเส้นทาง ระบบจัดการคลังสินค้าอัจฉริยะ หรืออย่างที่จีนกำลังทดสอบ Smart Port ท่าเรืออัจฉริยะ อันนั้นก็ช่วยลดเวลาลดต้นทุนได้เยอะมาก
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆนะคะ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะเลย แต่ ก็น่าจะมีเรื่องท้าทายอยู่บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความท้าทายก็มีไม่น้อย หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สาม ด้าน หนึ่ง ก็คือ ความผันผวนของเศรษฐกิจโลก กับความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ อันนี้กระทบตรงๆ เลยกับปริมาณการค้าการขนส่ง
ค่ะ
แล้วก็มีความไม่แน่นอนจากพวกมาตรการภาษีอย่างของสหรัฐที่อาจจะกระทบการค้าไทยสหรัฐ ซึ่งมูลค่ามันสูงมาก แล้วก็พึ่งพาเรือเป็นหลัก
อืม กระทบเยอะเลยนะคะ
ครับสองก็คือแรงกดดันให้เปลี่ยนไปใช้การขนส่งคาร์บอนต่ำ อันนี้ก็หมายถึงต้นทุนที่ต้องเพิ่มขึ้นในการปรับตัว
ค่ะ เข้าใจได้
แล้วก็ สาม คือการแข่งขันข้างในบ้านเราเองนี่แหละครับ ที่รุนแรงมากๆ ทั้งเรื่องราคา คุณภาพ บริการ แล้วก็การขยายบริการที่เอ่อมันทับซ้อนกันมากขึ้น โดยเฉพาะตลาดส่งพัสดุเนี่ยยังแข่งกันดุเดือดเรื่องราคาอยู่เลยครับ ที่เขาเรียกว่า Red Ocean นะครับ
โห ฟังดูแล้วธุรกิจโลจิสติกส์ไทยนี้อยู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญจริง ๆ นะคะ มีทั้งโอกาสจากการลงทุนใหม่ๆ เทคโนโลยี นโยบายหนุน แต่ก็ เอ่อ ต้องเจอทั้งความไม่แน่นอนจากข้างนอก แล้วก็การแข่งขันดุๆจากข้างในอีก
ใช่เลยครับ ประเด็นที่น่าคิดต่อมากๆก็คือว่า ในยุคที่ทุกอย่างมันเชื่อมกัน เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้เนี่ย ผู้ประกอบการจะหาจุดสมดุลได้ยังไง คือระหว่างการจะต้องลงทุนเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มความได้เปรียบ กับการต้องรับมือความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้ แล้วยังต้องเจอการแข่งขันที่รุนแรงอีก
อืม เป็นโจทย์ใหญ่เลยนะคะ
ครับ จะทำยังไงให้ยังเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวได้ อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่ต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับสำหรับอนาคตของวงการนี้